ชาวพิจิตรที่เคารพครับ พิจิตรคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคน พี่น้องที่เคารพครับ ผมหมอชลน่าน นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย วันนี้สิ่งที่อยากจะบอกเป็นคำแรก คือคำว่าขออนุญาตกราบพี่น้องชาวพิจิตรด้วยความขอบพระคุณยิ่งครับ มาเห็นแล้วตื้นตันครับ ดีใจครับ มันจุกแน่นในหัวใจด้วยความปิติว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ พิจิตรคือเพื่อไทย เพื่อไทยคือพิจิตรครับ พี่น้องครับ พิจิตรคิดใหญ่ทำเป็น ผมเองต้องขอบพระคุณพี่น้องที่เราจะมาร่วมมือกัน ที่จะคิดใหญ่ที่จะทำเป็น พี่น้องครับ วันประชุมใหญ่พรรคผมได้ประกาศต่อสมาชิกพรรคผู้เข้าร่วมประชุมทุกคน และเกิดการแพร่กระจายไวรัลไปในโลกโซเชียล ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆ โดยเฉพาะเยาวรุ่นนะครับ ได้นำไปเผยแพร่ เพราะเพื่อไทยเราต้องประกาศครับ มันจำเป็นจริงๆต้องประกาศ ผมใช้คำว่า ชูธงปักชัย แลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดิน เพื่อไทยแลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดิน 310 เสียงขึ้นไปครับ พี่น้องครับทำไมผมประกาศ 310 310 อย่าเพิ่งเอาไปแทงหวยนะครับ เอาไว้ไปกาในคูหาเลือกตั้งให้มันเกิดขึ้นมาจริงๆ พี่น้องครับทำไม 310 ถ้าเพื่อไทยไม่ได้ 310 พี่น้องชาวพิจิตรจะต้องอยู่กับประยุทธ์ไปอีก 4 ปี เอาไหมครับ นี่คือเหตุผลหลักครับ หลายคนบอกว่า หัวหน้าพรรคขี้โม้ พรรคอื่นได้ 190 เสียงมันจะเป็นไปได้อย่างไร พี่น้องครับ เดิมทีผมก็ไม่กล้าประกาศครับ เราขอแค่ 250 บวกขึ้นไปเท่านั้น เพราะเราต้องการเอาชนะสว 250 เขาตั้งต้น 250 เราเป็นศูนย์ เราต้องขึ้นมา 250 ก่อน จากการรณรงค์จากการพบปะพี่น้อง จากการสำรวจทั่วไป พี่น้องทราบไหมครับ ทุกภาคทุกพื้นที่ให้คะแนนเรามาเกิน 250 ขึ้นไปเลยครับพี่น้องครับ แล้วเราไม่พอใจเหรอ พี่น้องครับ เดิมทีพอใจ แต่เกิดเหตุการณ์ใหม่เกิดขึ้น เขาบอกว่าแม้เพื่อไทยได้ 270 ก็จะเอาประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกให้ได้ พี่น้องยอมไหม เมื่อพี่น้องไม่ยอมครับ ผลการสำรวจมันบ่งบอก ถ้าเราช่วยกัน ถ้าเราจับมือกัน เราขยับไปที่ 310 เพื่อปิดกั้นประยุทธ์ให้สิ้นซากครับพี่น้องครับ ถ้าเราได้ 310 ประยุทธ์ไม่มาแข่ง สวไม่กล้าโหวตให้ประยุทธ์กลับมาช่วยเรา และพรรคการเมืองอื่นๆนะครับ เขาจะเข้ามาหาเราช่วยกันจัดตั้งรัฐบาลที่เป็นของพี่น้องชาวพิจิตรและเป็นของพี่น้องชาวไทยทุกคนครับ พี่น้องครับ การที่เราจะได้ 310 การที่เราจะได้ 250 ถ้าไม่ได้รับคะแนนจากพี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องชาวพิจิตรแล้วเป็นไปไม่ได้ วันนี้ผมเลยต้องมาขอคำมั่นสัญญากับพี่น้องว่าวันเลือกตั้งเราจะเข้าคูหากาพรรคเพื่อไทยทั้งสองใบ ได้ไหมครับ เลือกพรรค เลือกพรรค ถ้าจะเลือกเพื่อไทยครับ พรรคเพื่อไทยเรามีของดี ด้วยความมั่นใจด้วยความภูมิใจผู้สมัครรับเลือกตั้งในจังหวัดพิจิตรเรา3 เขต เป็นบุคคลที่อยู่กับพี่น้องประชาชนทำงานอยู่กับพี่น้องประชาชน เป็นอดีตสสและเป็นอดีตสจคนแรกครับ ก่อนจะบอกคนแรกขอเสียงจากเขตเลือกตั้งที่1หน่อยครับ เขตเลือกตั้งที่1ครับ พรรคเพื่อไทยครับ เรามั่นใจกับว่าที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งคนนี้มาก ทำงานอยู่กับพี่น้องมา 20 ปี กับอดีตสสสุนีเหลืองวิจิตร ทำงานอยู่กับพี่น้องในตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ทำงานเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดรู้งานเป็นงาน เป็นสสพร้อมทำงานให้กับพี่น้องทันที ปุญญวัฒน์เหลืองวิจิตรครับ พี่น้องครับสจรถ เลือกแล้วไม่ผิดหวัง ใช้งานทำงานได้ทันทีครับ ปรบมือให้กำลังใจ กับสจรถปุญญวัฒน์เหลืองวิจิตรครับ พี่น้องครับ ในเขตเลือกตั้งที่2ดีกรีเป็นอดีตสสเป็นขวัญใจของพี่น้องเลือกมาทำงาน พรรคเพื่อไทยเราภูมิใจหมายมั่นปั้นมือครับว่า สมัยนี้ในเลือกตั้งครั้งนี้ โกซับของพวกเรา อดีตสส โพธิตอินสุวรรณต้องกลับมารับใช้พี่น้องอย่างแน่นอนครับ พี่น้องครับ2 เขตยังไม่พอ ถ้าเราจะได้250ถ้าเราจะได้310เขตเลือกตั้งที่3ครับ เขตเลือกตั้งที่3เป็นอดีตสจ ทำงานกับพวกเรามา พี่น้องรู้จักดี เข้าถึงเข้าใจพี่น้องพร้อมจะดูแลรับใช้พี่น้องสจน้ำ โกเนียว เวชัยด่านลุงโลดครับ พี่น้องครับบนเวทีคือโอกาส และความหวังของพี่น้องชาวพิจิตรยกจังหวัดครับ ฝากพี่น้องที่เคารพไว้นะครับ การเลือกตั้งอาจจะเป็นวันที่14 พฤษภาไม่มากกว่านี้ หรืออาจจะเป็นวันที่ 7 วันที่ 7 หรือวันที่ 14 พฤษภา เข้าคูหา กาสสเขต 1 สจรถปุญญวัฒน์เหลืองวิจิตรเขต 2 อดีตสสโพธิตอินสุวรรณ เขต 3 วิชัยด่านลุงโลดครับ และอีกใบหนึ่งอย่าลืมนะครับ และอีกใบหนึ่งกา สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ไม่ต้องจำเบอร์ จำสัญลักษณ์อย่างนี้ครับพี่น้องครับ เจอสัญลักษณ์อย่างนี้ที่ไหน กาในช่องทำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมได้ทันที โดยการกากบาทครับ พี่น้องครับ พรรคเพื่อไทยมีความจำเป็นจริงๆ ครับ ที่ต้องจับมือกับพี่น้อง หลายคนบอกว่าหลังเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยจะไปจับมือกับพรรคการเมืองอื่นไหม จับมือกับลุงป้อมไหม จับมือกับพรรคพลังประชารัฐไหม พี่น้องยอมไหมครับ ไม่ยอม ไม่จับ เพื่อไทยพรรคเดียว ประกาศบนเวทีนี้ครับ